กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ทางน้องธงก็สิอ่า มาอ่าเบิ่งทางอ่าเพิ่นมาส่งน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ คือสิสบายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ได้อัน อันนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ได้หิวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยโอเคเนาะแบบบ่ได้หิวแบบใดเนาะเดี๋ยวทางน้องธงก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยไปกันเลย โอเคเนาะตอนนี้ก็สายยางขึ้นเทิงพุ่นเนาะไปพี่น้อง อ้าวเพิ่นมีไดเพิ่นเอาไฟฟ้ามาใช้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะไปพี่น้องโดย อ่าไปทางใดนะไปทางนี้ก็ได้เนาะ โอ้ อ่า
เออเนี่ยเห็ดไห่เลย
อ่าต่อ ค่ะกันนี้สบายดีแม่เฒ่าสบายดีเด้ออ่า ลุงมาส่งน้ำ
โอ้ย
อ่ะ
ขาไฟ เนาะใส่ได้เบาจำมั่มเนาะ ใส่ไฟเบาจำมั่ม เพิ่นสิจ่ายซอยขาไฟเรา
สบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดี
สบายด
ี สบายดีไอ้เจ้ามั่ม
สบายดีเตโน่สบายดีลูก
สบายดีไอ้เจ้าโน่ กินยังนะไอ้ตัวโมไอ้ตัวโน่ อะ
กินแลม
ล้นแล้ว
กินแลม
ให้ไอ้ทงกินน้ำได้บ่แลมน่ะ
ล้นแล้วล้นแล้วล้นแล้ว
อ้าวล้นแล้ว
ยังล้นตะมองลุมนี่
ล้นแล้วล้นแล้ว
ล้นแต่ว่ามันหมดเด้ฮะ
ปิดปิด
ล้น
มันพัน
มี
แล้วบัดนี้นะ
หาร้อยลิตรพอกัน
แต่เอาอันถังถัง หาถังเอาถังมา
ฮันเด้เอาไปต่ออยู่ห้องน้ำ
เด้เราดึงไปพุ่นดึงไปห้องน้ำเลย
ดึงไปห้องน้ำเลย ไปไป
ดึงไปห้องน้ำ
ต่อซ้ายไปห้องน้ำ
มันก็ฮ้อนโอ้ยตายบ่ได้ใส่
ปิดปิดปิดบอกไปยังมันหัวลงค่ะ มันเหลืออะไรเด้
หาผู้มาส่งไว้ก็ได้
อ๋อสายแบบดึงมาแต่เฮือนในจำม่ำเหมือนว่าสายนี่
ใส่เลย
ใช่
มันเหลือนะเมื่อแต่เพิ่น
สายนี่ต้องได้กู้ไว้เลยเนาะ
เออเอาอยู่นะ
เมื่อแต่เมื่อแต่เพิ่นแหละมันเหลือแล้ว หักหักเพิ่นก็เอามาเกินไกลพันหาร้อยลิตรมันบ่จะเอามาน่ะ ทางเฮาพันหาร้อยลิตรเต็มแล้วแล้วเอาเอามาเติมแล้วสิไปใส่ใน บ่อนอันนั้นเขานะ
ยังบ่ถึกล่อง
เนาะอาบไปลูกอาบเลยป่ะ
มาอาบเลยลูกมันเย็น
มามาน้องมาไป
ไปไปเนาะ
บ่ได้แล้วค่ะกินก็กินกันแล้ว
นี่อาบใคร อาบเด้อพี่โน้ย
บ่เลยได้อเพิ่น
บ่แล้วได้บ่ได้คิดที่ได้ขอกินหาให้กินได้
เอาอัดแล้วมันดูด
ป้าไผเด้ตัดผมให้นี่ไอ้น้อง
กันแล้ว
ฮะ
มั่ม
ขอตัดมั่ม
มั่มตัดให้
ขอตัดให้
ขอตัดให้
น้องธง น้องธงไปตัดผมหั่นบ่จะมั่มเด้อแล้วเปิดใหม่ไปอุดหนุน
เอาอุดหนุนเธอหนึ่งแล้ว
<laughs> ซิดสั่งดอนได้บ่จะมั่มกัน
ถึงพอดีเนาะ มาทาง
ดึงไปสุดเลย
ปล่อยเลยนะปล่อยเลยนะเบา
ดึงไปสุดจะดึงไปอีกทง
เปิดเลย
ไปประโคกอยู่ลมโพดึงไปรอด
บ่มีทางอีกเนาะ
ดึงไป
โอ้ทางเดียวนี่
ทั้งน้องทุ่งเลยหนู
เออ
เปิดเลย
เพราะน้องทุ่งเราก็บ่ได้ใส่ดิ
น้ำแห้งบ่
ออกไปก่อนอย่าเสีย ออกไปก่อน
มาออกกันลูก พ่อพับบ่
บ่บ่ได้พับ
บ่บ่มีขู่เป่าอีกบ่เลยนะ ขู่แดงขู่หยัง
พักน้อยๆหนึงจนนั้นก็เต็มแล้วนี่เนาะ
อืม
เต็มระบอกเพื่อเธอ
โอ้โดยโดย
เอาให้ปลาบนให้ปลานางเด้
โอ้
ถ้ามันเต็มแล้วพอก่อนตัวนี้น่ะ
โดยโดย
เด้ทางขาวบ่ปานางอันนี้ถึงอยู่บ่ท่อมัน
มอดเลยมอดเลย
ปิดเลย
ปิดเลยปิดเลย
ท่อนี่ถึงอยู่บ่ยังบ่ถึงซ้ำ
โอเค
เดียวหาครูแค่
โดยโดยเอาขุมาใส่เอาขุมาใส่เอา
มันไหลไหลเลย
มันอยู่ต่ำนี่มันไหลเลยแล้วแหละ โอ้เปียกเปียกเปียก
มันต่ำมามา
อาบน้ำตัวนู้นอาบน้ำ
บอก
บ่แล้วแล้วแล้วบ่แล้ว
ไหลออกเองเลยเนาะ
หนูกินน้
มองต่ำแล้วมันไหลออกเอง
มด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 เท่านี้บ่ทางเนาะ
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
ทางแบบน้อง ทางแบบน้องทงนี่
ยังยังยังบ่ทันเต็ม
สองสามแสนหมดแล้ว
เอามาโหลดกูแข้งหัดใจโหลดแล้ว
<laughs>
เบิดเลยได้ขู่คน
เด้ขู่เด้
มาอีกเออ
นี่มาเลย
มามาคนมาเพื่อไทยก็เอามาปันกันโลดแหละ
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาขู่เฮือนปานางขอบน
เออไปหาโน่นปะนะ
บ่
ไอ้โน่มึงเอาขู่ไว้
ไอ้โน่น้ำน้องสะมีหลายแล้ว
เอาโน่เอาน้ำน้องชะบอกพี่โน่
ไอ้โน่เอาน้ำน้องซาบ่หรือบ่เอาน้ำมันนี่บ่ไอ้โน่ฮะ
เออน้องทงแป้งในคอมันอยากขับ
อึบอืม
ปิดก่อนนะบ่า
อ่าตอนนี้ก็สบายแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ดึงอ่า ท่อ ดึงสายไฟมาแต่เฮือนจะมั่มมาเสียบใส่ เนาะ
หักก่อนหักก่อน ขู่ปะนางนี่เจ้าของมาอยู่มาหูเลยเอ้าเอ้าเห็ดเพื่อนเลย
หมอบอกเป็น เปิดเลยนะบ่า
ล่างก่อนเด้อ
ล่างก่อนบันนึง
ล่างก่อน
เอาทางใหญ่ๆมาเลย
ต่อเล่ายาวๆสับ ขู่ปะนางเลยเออ
เปิดเลยนะบ่าว เปิดเลย
ล่างก่อน
เปิดแล้ว
เปิดแล้วบ่
แล้วมันหักประมาณ
มันยังบ่มา
ให้หมดแล้วบ่จ๊ะหมดทางแล้ว
โอ้ตอนนี้ก็ตั้งประบนก็เอาทางมา ใส่เอาเนาะ ทั้งอ่าแม่เฒ่าก็เต็มแล้วตอนนี้ พากันหาทางมาใส่เอาบัดนี้
ถ้าของมาแต่ป่าข่อย ไปป่าบ่
รักคือ
พอดีนะ
ไปสัก
สบายดีเด้อทางปบนนะ
สบายดีฮักออกมาแต่ป่าน้องพง
มาแต่ป่า
มาคืน
บ่ได้ขวัดทานบ่มื้อนี้
สบายแล้ว บ่ได้หิวแล้วเนาะไม่เท่า แล้วบน
บ่ปะบน บ่ได้ขวัดทานบ่มื้อนี้นะ
วัดยังเก็บบ่ได้แล้วอยู่กระซัก
ขาดนั้น
ขวัด
คืน
ขวัดเมื่อเช้านี่บ่
มัดบ่ถังใกล้แล้วบ่นะบ่าว
เบิดแล้วลง
แซ่บบ่ไอ้น้อง
แต่ให้มันเต็มก่อน
ลงไปรอด
แซ่บบ่
เต้นคูจุงลงรอด
ป้าคือกินคักแท้เนาะ คือกินคักแท้นี่
ยังตื่นให้ของปานาง
แซ่บบ่
เออเอาใหม่
โอ้ป้าเลียคักเลียแน่
เอาใหม่ รถกันรถกันรถกัน
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
กินเตาบะละคอชื่อ
มียายาบ่
อ๋อหมดแล้วครับ
ไม่ได้กระยา
อาบน้ำบ่น้องมา
มาแล้ว
น้องอาบน้ำไหม อาบบ่ มาไว้
บ่
จะได้เนาะ ที่ได้
จะได้น้ำ
อาบน้ำไว้เนาะ
เอากระซามมาใส่มามาเข้ามา
เอากระตามมาใส่ได้ขู่ที่ฟ้าถอออกรถนำเก่า
คือว่าเรียบร้อย
หมดแล้วหมดแล้วท่านซ้ำ
เบิดแล้ว
เรียบร้อย หมดแล้ว
หมดแหละ
หมดแล้ว
มา
อ่ามาหิวเด้อบาดนี้
จ่ายเงินให้เราก่อน
มาน้องมาพี่เดี๋ยวขอซื้อสายไฟให้
มาหาอ้าวบัดนี
เท่าไรก่อนทั้งคน
้
เจ็ดสิบคือว่า
เจ็ดสิบบาท
เลย
ขาดคือมัน
นัว
อ่า
แต่ยังว่า
คักกันดีเต็มเลย
ไฟไฟดิบ่อะไร
สบายเนาะบัดนี้เนาะ
วันนี้ได้ร้อยเมตรคุณแล้ว
บ่ย่างหิวสบายสบายบัดนี้ สมมุติแม่เฒ่าอยู่คนเดียวมีแต่นิ่งซ้ายนะอยู่หั่นเนาะ
เสียไว้ตลอด
เจ้าหน้าก็เอาเอาอันพันลิตรก็พอเธอดีเพราะว่ามันเป็นถังเต่าเด็กเลย
ซ้ายเด้เอาไว้เฮือนไปซะเฮือนแม่เฒ่าบ่หรือว่าเอาไว้เฮือนในจะมั่ม
เอาไว้อยู่คุณก็ได้ไม่เกี่ยวอยากใช้ไปแล้วปัดอันนั้นตัวมากก็ได้
แต่ดอกเว้ยแต่เป็นยังไง
เพราะว่าไม่เท่าแยกกันนั่นกันนี่
เออ
ย่านในจะมั่มมัน
ปลอดภัยปานใด
เออแน่นอนแล้วเว้ย
ไว้ในเฮือนเรามันสิเสียบอกพ่อก็ไปเฮือนเรา
อ๋อเปียกเปียกเปียก
ได้
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อให้แม่เฒ่า
แม่นแล้ว
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อให้แม่เฒ่าเอาไว้อยู่เฮือนแม่เฒ่าเลย
เอาไว้เงินไม่เท่าก็ได้
เป็นยังไว้กันแล้ว
แม่นหัก
บัดย่ำนะ
ท่านเบาจะมั่มอยากอยากใส่ก็มามายืมไปก็ได้บ่เป็นหยังเด้อ
เออมายืมกันไป
ใครอยากใส่ก็ได้เด้อสายนี่
มาวิทย์มาแน่วิทย์นำมาแน่
หากระบวยมาหน่อย
นี่นะวิทย์มาโลด
ยันว่าเขาจากอันนั้นเนาะ
บ่
อ่ะ
นี่มีของปานา
พอ
เอาใส่ได้นี่ มาจ่ายเงินให้เจ้า
ขอบใจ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 
เจ็ดสิบพัน
เจ้าเจ้า
เป็นถังครึ่ง
ใจขอบใจ นั่งคุณเพื่อนในบ้านอีกยังหลายเบา
เลย
ขอบใจเมื่อก่อน
เลย
เรียบร้อยเนาะบัดนี้
แล้ว
อยู่ใน
ก็ได้น้ำแล้วนี่
อยู่ในนี่ก็
น้ำนี่
อยู่ในนี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ไปอาบได้เลยบัดนี้ฮะ อาบทางห้องน้ำก็ได้เลยเนาะทางอ่าหมองอาบน้ำนี่ โอ้ น้ำเต็มถังเรียบร้อยเนาะทางน้องธงเอามาแต่เฮือนเนาะเอามาหดถ่านแต่ว่าตอนนี้ทางน้องธงก็ ขวดถ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขวดถ่านเรียบร้อยแล้วก็ทางแม่เฒ่ามันก็ยืมมาใช้เนาะเอาไว้อาบน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวทางน้องธงก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทางถ่านน้องธงก่อนเนาะจักหน่อยเนาะ โอ้ ก็ยังเหลือสอบหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่เป็นถ่านหมุนเนาะแต่ว่าทางเทิงนี่เป็นก้อนใหญ่อยู่เนาะแต่ว่าทางพื้นนี่อยากเป็นอ่า ถ่านหมุนเนาะทางอ่าป้าอันนาเพิ่นหายใช่ อันนี้ก็ นี่ทางน้องธงก็ขอดมื้อเช้านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เรียบร้อยแล้วเนาะก็ขายเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเอาเมื่อกี้เลย ก็เงินก็ได้บ่ค่อยหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องไล่เล็กๆน้อยๆเนาะเมื่อวานนี้ก็ ขายไปแล้วประมาณหกสอบเมื่อวานซื้อนี่ หกสอบเนาะ ทางน้องธงก็ซื้ออ่า น้ำกาแฟนมให้ทางป้าแอนนาพร้อม ถุงหนึ่ง เดี๋ยวก็สิให้อ่าค่าที่เพิ่นอ่าเก็บถ่านให้เนาะทางน้องธงเป็นผู้ควัดทางอ่าป้าเพิ่นก็เป็นผู้อ่า อันนั้นเนาะพี่น้อง เป็นผู้เก็บใส่สอบ กินข้าวกับหยังเด้มื้อนี้เนาะแม่เฒ่าอะ
โอเค
นี่เลย
เช็ดเช็ดตาก่อน
อาหารก็ยังไม่มือ
ยังบ่มีแนวกิน ว่าสิหากบมาเลี้ยงก็ บ่มีซ้ำนอนซ้ำละฮ้อนยามเขาเพาะ
โอ้
เขายังบ่ทันเพาะลูก
พอย่ามเขา
บ่แม่นกบจำศีลบ่น้องธง
จำศีลแล้วยาม
เคยได้ยินว่ากบจำศีลไหน
ยามนี้กบจำศีล
แต่ว่าได้ยินเธอทำอิฐน่ะก็ยังงงอยู่ว่ากบคือจำศีลน่ะ
น้ำกาแฟนมไผนะ
ยังแม่
มาเฮากินซะเฮาก็อยากอยู่
กบ ให้อาจารย์มั่ม
หรือว่าอ้ายจะมาบ่อะ
ให้อาจารย์มั่มให้อาจารย์มั่มแล้วเมื่อย
หมอกินแล้ว สองทงเลย
อ่ะ
ให้น้องทงก็ได้
บอกว่าสองทงแล้ว
เอา
มื้อนี้มัดสองทงเลย
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่กินเนาะเดี๋ยวกินเองค่ะ
น้องทง กินเองโลดเจ้าค่ะ ข่อยกินกาแฟดำ
เฟห้าหนึ่ง เจ๊ยัง
กาแฟแบล็ค
อืม
ว่าประเดี๋ยวสิ กินสองทง
เรียบร้อยแล้วเนาะสบายบ่มีไผหิว ยืนเบิ่งอย่างเดียวตอนนี้
ยืนเบิ่งอย่างเดียวใส่เวลากะบ่ฮอดสิบแปดนาทีซ้ำแ
บ่โดน
บ่
แม่
ป๊บเดียว
โดนน้ำ
สิบห้านาทีสิบแปดนาทีบ่ฮอดเช้าซ้ำ
น้องมาพี่ไก่สิตอบ
กำลังนึ่งข้าวบ่น่ะแม่เฒ่า
อะไรนึงเขา
เอาเขียนด้วยมันถึง
เด็กไอ้พวกกบ กบมันได้ได้ขายดีอยู่บ่
เฮาว่าเฮามีเตาสองอันเฮาว่าสิเอามาให้อยู่ได้เตาหนึ่ง เอาอยู่บ่เตา
เอามาเลย
เอามาโลด
เอามาโลด
มา
เพราะว่าแม่เฒ่าบ่ได้มีเตาได้หาเราใส่เคียงน่ะ
หมอหนึ่งกับโบแมนของเราด้วยฮะ
เอาเตามาแล้วก็เอา
หมอหนึ่งอะนะ
ดังถ่านหมุนมานี่
ของเพิ่นบ่จักของไผหมอหนึ่งแม่นเฒ่า
อยากไม่ของยายบุญ
เออ
ของยายบุญทุกเม็ดเพลงข้างมาของยายบุญทุกเม็ด
หมอเฒ่า ของยายบนนี่ว่าหมอเขากะ
อืม
หมอหนึ่งกะ
บุญนึงนั่นกันนี่แม่นะ ของยายบุญได้
อืม
แซ่บบ่ลูก
เพลงนี่กับแม่ของยายบุญ ชาติ
อ่ากินกะแลมคือเป็นแต่แซ่บแท้เนาะ
ชาติมันนั่นกัน ชาติมัน นอนมันนั่นกันชาติของนายบุญเพิ่น
กินเบิดเลย
กินเบิดเลย
อ่ะ
คือบ่แบ่งให้อายกินนำแน่
โดย ผู้ใหญ่ว่าตรงโดย
ของนายบุญชาติ
อืม
ไปช่วงคืนนั้น
แซ่บแซ่บ
ยังไม่ได้ใด
มาสิเร็วลงมาเบิ่งหมูมาเบิ่งหมู
ให้กินอยู่ เมื่อกี้นี่ข่อยขอกินเราให้กินไหน
มา
บัดยามเพิ่นบ่อยากให้
ขอกินแน่ขอกินแน่กินแน่ว่ะ
ยามเพิ่นให้ก็ให้ยามเพิ่นบ่อยากให้ก็บ่ให้
เราไม่ได้คิดที่ได้ ไปเราคุณ
กินกับหยังแล้วคือบ่มีแนวกินแล้วบัดนี้
กินไปกินไข่กินเรือไปมันนั่น
<laughs> มีไข่อยู่บ่
อืมไข่ มีแนวแนวมีแนวหากินได้เหรอ
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งหมูหน่อยบ่บนก่อน
หมูออกลูกอีกป่ะฮะ
หนูเราหมูเราออกลูก
ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งหมูเถอะนั่นแหละ
ปลาคืองามแท้เนาะ เอาตัวใดว่าเฮาก็สิเลี้ยงบ่เนาะ
พอเจ็ดบอกไว้อยู่ ไม่ได้นอน
โอ้
อ่า
อ่ามีแต่ตัวงามๆ
เป็นแต่แพง น้องเอาตัวใดลูก
เอาตัวสีเหลืองตัว
สีเหลืองมันมีแต่ว่าสีเหลืองเนาะ
สีแดงสีดำ
สีขาวสีขาว
สีขาว หนูเอาสีขาว
มีแต่สีขาว อืม
โน่เอาสีขาว
ได้หาโตคุณเนาะ
ได้หกโตแต่มันเป็นเตี้ยตัวหนึ่ง
หกตัวตายตัวหนึ่ง
ใช่
แม่มันเต็งบ่ตายนะ
ตายแล้ว
โอ้
จะเขียน
แม่มันเต็งบ่ลื่นนั่นได้นี่แหละเพราะมันได้กลางคืน
ขา ขามันพิการบ่
เออ
มันบ่สมบูรณ์ตัวนั้น
ยันมันหลายโตพุ่นเนาะป่าบน
บ่มันต้องเป็นอันนี้ได้หมู
บ่มันจัง
พูด
บ่หมู
ถ้ามันออกลูกหัวแม่มันเป็นอันนี้
หมูหมูหมูแม่สาวหั่นนะ แล้วมันก็มันต้องมีตัวตายโลด
หมูอดน้อย
ถ้าว่าหมูอันหลายลูกแล้วมันก็
พอมันกะขาวได้แต่ตัวนี้เห็น
แปลกตัวเดียวเนาะ
แต่สีดำ
แปลกตัวเดียวตัวสีดำ
ขอหางขอหาง
เลย
หางหางยังเนาะ หางหมูบ่
มันก็จะเป็นหมูแล้ว
หางหมู
อาโน่ก็สิเลี้ยงอยู่บ่หมูนะอาโน่
พอปันนันยายบนเนาะ
หมูหน่อยพุ่น
ตัวหนึ่งเอาสีดำหมอมันต่างหมู
อาชี อาชีดำ
ติดเอาสีดำ
เอาสีดำ
สีดำป่าที่เอาเอง
อืมเอาสีขาวก็ได้
ไปเบิ่งเราเห็ดหยังตัวนั้นเราเห็ดหยังเอ้าเราไปเดี๋ยว
หนูชีขาวอะไรเอา
เออ
เราเห็ดหยังปะบนเมื่อกี้นี่นะ
ตัวนี้
มันชี้มันคัน
เราคันหลังบ่
เออ
อืม
คันหลังเลย
เบิ่งแน่สีจนอันนั้นนะ
ตัวนี้คือหมูป่าตัวนี้
ที่
ตัวดำฮะ
เออตัวดำอ่ะ
ปูจะ ปูจะ
คือได้สีดำเนาะ
ทรงมัน ทรงมันคล้ายๆ
ไม่ใช่อันพ่อมันกับขาว
ปูจะ ปูอะไร
นั่นแหละคือเป็น
ปูจะ
เอาว่าตัวตุ้ยนี่พะโล้
แบบนั้น
ปูจะเด็
หมูเลย <laughs> กินเก่งนะนี่นี่นี่
ปูจะเด็ จะเด็
ปืน ตือปูดกายวะนุ
ปุยไก่
เออกินงอโบ
หมูนี่เกิดมานี่นี่ย่างรถบ่ปะบน
เออ
จะอย่างแล้ว
แต่ย่างจริงจะเลยแล้ว
จากแต่มันบ่เห็นบันได
เลย
ก็ย่างแบบมันคือแบ้แล้วแบบมัน
เกิดมามันก็ย่างติงตะ
แบ่นะเห็นแล้วเกิดหาย่างเลยอี
บ่
เออ
แบ่
มัน
งัวกะย่างเคยเห็น
หมูนี่ตามันยังค้างอยู่ได้หมูมัน
เออ
แต่ว่า
ผ่านไปทิศหนึ่งมั้ง
แต่ว่าหมูนี่
มันก็คือเด็กน้อยแบบ กำลังจะแบบมันเฮียนยึเฮียนอันนั้นแหละเชซ้ายเชขวา
อืม
เออ นี่มันก็เซ่ใช่เซ่ครัว
คุณและต่อไปผมแห้งได้หลายกว่านี้เลย
มาบางเทื่อเรามีเงินก็สิ ปันเลี้ยงกันจักโตเนาะ
บ่เขาเจคอตัวหนึ่งนะ
ฮะ บ่ฮู้ว่าโตเท่าใดเนาะทางปลาบนมันสิขายก็ น่าจะใหญ่ขึ้นกว่านี้อยู่แล้วเนาะ
เรียก
โอ้มันกินห้ำหมดแล้วเนาะ <laughs> แล้วท่านกินห้ำก็
สีขาว
จำไว้ก่อนจำไว้ก่อนแล้วก็ปล่อยไปเอ่อปล่อยให้มันอยู่นำแม่มันก่อน
ท่านนี้มันกินนมมันยานมเลย
จ่ายเงินก่อนก็ได้ ให้มันอยู่นำแม่มันพอได้กิน
แล้วให้ป้าเลี้ยงบ่
ให้ปลาเลี้ยง
เดือนสามเดือน
กินนมโดนปานไหนนี่ปะบนหมูนี่
บ่ฮอดเดือนนี้
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวมาผมมาพอกันในคลิปหน้าเนาะในคลิปนี้ทางน้องธงก็ขอบคุณขอบคุณเด้อทางแม่ซีเบอร์สุขุทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่ความโฆษณาเนาะทางน้องธงก็ขอลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุทุกคนสบายดี